เอาเลยกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Panda JR YouTube Channel กันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาอยู่กับ FIFA 21 Wayne Rooney Road to the Best Manager กันอีกเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ความเดิมตอนที่แล้วเราได้ดันเด็กอายุ 16 ปีอย่างฟอเรียนแวกเนอร์นะครับผมขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ และหลังจากที่เขาได้ลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการให้กับ southampton ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น สื่อทุกแขนงบนโลกใบนี้ต่างจับจ้องมาที่เขา นี่จะเป็นสัญญาณบอกเราหรือเปล่านะครับว่าเด็กคนนี้มันมีของและพร้อมที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตแหละครับ ศึกที่ 7 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นศึกท้ายตารางปะทะหัวตารางครับคุณผู้ชมคริสตัลพาเลซอันดับที่ 19 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะต้องเปิดสนามเชลเฮิร์ตพาร์คต้อนรับทีมอันดับที่ 3 จากตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่าง southampton นะครับผมเกมนี้มันสำคัญกับคริสตัลพาเลซมากนะครับผมเพราะตอนนี้เขายังไม่มีเลยแม้แต่แต้มเดียวนะครับอยู่อันดับที่ 19 อย่างที่บอกไป ส่วน southampton เนี่ยต้องรักษาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเอาไว้นะครับเพราะตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 เพิ่งไต่มาได้จาก EP ที่แล้วนะครับผมคริสตัลพาเลซเจ้าถิ่นมาพร้อมกับแผน 4-4-2 แบบ false นะครับคู่หน้าก็จะเป็น AU และบัสเวยี่นะครับปีกขวาที่จะเห็นเป็นเด่นชัดเลยเนี่ยก็จะเทาเส้นนะครับนักเตะของพวกเขาเนี่ยดูดีกว่า southampton นิดนึงนะครับผมส่วนทางฝั่งของ southampton เนี่ยมากับแผน 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับผมจะขออิง line up 11 ตัวจริงหลักไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่านักเตะเดี๋ยวฟิตพร้อม 100% เต็มกันเลยครับไปชมเกมนี้ที่เชลเฮิร์ตพาร์คสเตเดียมกันเลยครับ เกมนี้มันจะมีความสำคัญกับทั้ง 2 ทีมมันและก็ดุเดือดอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สนามเชลเฮิร์ตพาร์คสเตเดียมนะครับเป็นสนามเหย้าของทางฝั่งคริสตัลพาเลซเขาเลยครับผมพวกเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับเพราะอันดับตารางคะแนนของพวกเขาตั้งแต่ลงเล่นมายังไม่มีสักแต้มเลยครับคุณผู้ชมทำให้พวกเขาอยู่อันดับที่ 19 ณ ปัจจุบันนี้นะครับผมถ้าพวกเขาอยากจะหนีโซนตกชั้นเนี่ยเกมนี้จะต้องดับเครื่องชนและก็บุกหนักใส่พวกเราอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับผมว่า southampton เป็นทีมที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่ณปัจจุบันนี้ พวกเราอยู่อันดับที่ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมจะไม่ยอมเสียพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเด็ดขาดคุณผู้ชม เกมที่สนามเชลเฮิร์ตพาร์คสเตเดียมเริ่มนะครับบอลยังฝากไว้ที่แว็กเนอร์ครับให้เข้าไปตรงกลางเอาเลยครับเลมิน่าแทงมาสวยมากแล้วจังหวะนี้วอร์ดพราวครับวิ่งขึ้นแทรกตัวขึ้นมาแล้วหักเข้าไปด้านในวอร์ดพราวดึงบอลหนีกลับขึ้นมาวอร์ดพราวยังครองบอลได้อยู่แต่หาเหลี่ยมยิงไม่ได้ต้องตัดเข้าไปตรงกลางแล้วต่อมาจังหวะนี้โอ้โหกะจะใจเย็นครับแต่ว่าแม่โดนผู้รักษาประตูจับทางได้ซะก่อนนะครับเคลียร์ทิ้งออกมา เอาละครับเข้าสู่ช่วง 5 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกนะครับคุณผู้ชมบอลอยู่ที่ AU ในกรอบเขตโทษทั้ง 2 ทีมเนี่ยโอ้โหเล่นกันตึงแล้วก็กดดันมากนะครับเกมนี้ทั้ง 2 ฝ่ายมีเดิมพัน ใหญ่ในเกมนี้รองรับอยู่นะครับผมพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของ southampton กับพื้นที่หนีตกชั้นของคริสตัลพาเลซเจ้าถิ่นแล้วโดนยิงก่อนเลยจังหวะนี้โอ้โหมัวแต่พากนะครับผมกลายเป็นโดนยิงยัดเข้าไป แต่ยังดีที่ปฏิกิริยาของแองกัสกันยังยอดเยี่ยมอยู่นะครับแล้วซาฮาครับดวลกับวอลเกอร์ปีเตอร์ครับหัวทิ้งขึ้นไปแต่ว่าโอ้โหไปติดอีซี่ครับแล้วจังหวะนี้บอลอยู่ที่ซาฮาซาฮาจะเล่นก็ติดวอลเกอร์ปีเตอร์สิครับแล้วเอาจังหวะนี้วอร์ดพราวดักได้สวยมากเอาเลยครับเป็นเกมสวนกลับของ southampton ทีมเยือนบอลอยู่ที่วอลเกอร์วักเนอร์นะครับไม่ใช่วอลเกอร์แล้วให้มาจังหวะนี้แดนนี่อิงส์แทงยาวๆขึ้นมาครับผมซ้ายสุดมีเจเนโปเจเนโปย้อนคืนหลังมาตั้งกันใหม่ที่โรเมอูโรมิอูให้คืนมาแล้วเบิ้ลกันเข้าไปตรงกลางครับจังหวะนี้เอ้าเดนนี่อิงส์ได้ยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีบาปซะด้วยครับปู่ทศนะเกินไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินยังให้โอกาสได้เล่นต่อนะครับโอ้โหร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับ southampton มาออกนำคริสตัลพาเลซทีมหนีตกชั้นก่อนเลยครับ1-0โอ้โหยิงนาทีบาปซะด้วยครับแดนนี่อิงส์มาดูจับซ้ายแล้วก็ยิงโอ้พลิกตัวสวยมากครับแดนนี่อิงส์ในจังหวะนี้ฉลาดนะครับใช้เท้าซ้ายพลิกตัวแล้วก็เท้าขวาข้างถนัดฟาดเข้าไปลูกนี้บอลเสียบเสาไกลเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม1-0ของเฟมรูนี่ครับโอ้โหฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยครับแล้วเป็นประตูที่ 4 ของแดนนี่อิงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นสไตรเกอร์นี่เล่นถนัดขึ้นเยอะเลยครับหมดเวลาในครึ่งแรกครับคุณผู้ชมเราบุกมานำคริสตัลพาเลซทีมนี้ตกชั้นได้สำเร็จ1-0เดี๋ยวเราไปแก้เกมและไปเจอกันในครึ่งหลังต่อครับ เกมนี้ไม่มีบทบาทอะไรกับเพื่อนเลยครับแดนนี่อิงส์โผล่ขึ้นมาให้เห็นอีกทีหนึ่งนี่ก็โอ้โหยิงประตูขึ้นนำแล้วครับก็ยังต้องเก็บแดนนี่อิงเอาไว้อยู่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับผมปีขวาอย่างแว็กเนอร์ครับเด็กมันยังเล็กอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนอาร์มสตรองผู้ที่มีฟอร์มการเล่นร้อนแรงใน EP ที่แล้วลงไปยืนประจำการที่ปีกขวานะครับอาเดโอเย่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นดีมากๆลงไปแทนเลมีน่าแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนำอยู่ลูกเดียวมันไม่ใช่คำตอบของพวกเราครับ เอาเลยครับเริ่มต้นครึ่งหลังมาในคริสตัลพาเลซครองเกมบุกใส่เราได้มากกว่าเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะจังหวะนี้จะมีโอกาสไหมเอซี่ครับลากขึ้นมาแล้วแทงทะลุขึ้นมาเอยูได้ยิงแต่ว่าโอ้โหบอลมันไปตรงตัวของแองกัสกันนะครับแล้วออกบอลเร็วไปตรงกลางแบบนั้นโอ้โหเสี่ยงเหมือนกันครับแองกัสกันแต่ว่ายังดีบอลอยู่ที่วานอาโฮดครับจังหวะนี้อ้าวลากขึ้นมาดื้อๆเลยครับวานอาโฮลูกนี้แล้วจะเปิดไหมไม่เปิดในจังหวะแรกครับผมโดนตามประกบติดแล้วครับตรงนี้ต้องย้อนเข้าไปตรงกลางหัวกะโหลกหลอกจะยิงไม่ยิงแล้วโดนแซบไปหนึ่งทีเอาเลยครับโรมิอูเอาออกบอลช้าไปนิดหนึ่งติดอิสซี่ครับจังหวะนี้แล้วแทงเข้ามาตรงกลางครับได้ยิงแต่ว่าติดเซฟยิงอีกหนึ่งทีติดบล็อกยิงอีกหนึ่งทีเข้าไปเลยครับโอ้โหแต่ว่ามีธงล้ำหน้าขึ้นครับคุณผู้ชมแม่ยังมีดวงอยู่ครับสำหรับทางฝั่งของ southampton โอ้ เวนรูนี่เนี่ยเตรียมตัวจะด่าลูกทีมอยู่แล้วนะครับในช็อตเมื่อกี้มันล้ำหน้ายังไงครับอุ้ยสำหรับผมนี่คือไม่ล้ำนะครับเมื่อกี้แต่ว่าผู้ตัดสินครับเป่าพลาดครับ VAR เหวอครับในช็อตนี้โอ้มันมีตัวหนึ่งยืนห้อยอยู่ครับเสียหายเลยครับคริสตัลพาเลซทีมมันจะตกชั้นเนทำยังไงมันก็ไม่ดีไปสักอย่างเลยครับตอนนี้โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับคริสตัลพาเลซแม่ลูกนี้น่าเห็นใจมากๆนะครับแต่ว่าในเมื่อผู้ตัดสินให้เราได้เปรียบและก็ได้ผลประโยชน์มันก็นะก็เอาครับผม AU จะเข้าไปก็ติดบล็อกนะครับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ AU ในช่วงครึ่งหลังขึ้นเริ่มต้นมาเนี่ยนี่ครับบอลที่โรเมอูให้ต่อเข้าไปตรงกลางอาเดโอเย่ครับแทงขึ้นมาแดนนี่อิงครับจะเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวครับผมเรียบร้อย2-0ครับคุณผู้ชมจริงๆถ้าเราโดนยิงตีเสมอลูกนั้นแล้วมันไม่ล้ำหน้าเนี่ยมันจะเล่นยากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าในเมื่อ VAR เข้าข้างเรานะครับเราก็มาลงโทษนะครับคริสตัลพาเลซที่ทำเกมบุกขึ้นไปกันเยอะแล้วสวนกลับมาแบบนี้โอ้โหความเร็วของแดนนี่อิงส์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับแต่ก็ต้องชมเด็กคนหนึ่งนะครับผมที่ชื่ออเดโอเย่นะครับเป็นกองกลางของเราเนี่ยที่วิสัยทัศน์ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะเห็นเพื่อนวิ่งทำทางขึ้นไปแล้วเด็ดแทงทะลุช่องขึ้นไปน้ำหนักทิศทางเป๊ะๆเลยนะครับกลายเป็นแดนนี่อิงเล่นง่ายเลยครับเกมนี้เป็นประตูที่ 5 ของเจ้าตัวครับลุ้นแฮตทริกในเกมนี้ของเขาครับ เอาละครับเหลือไม่ถึง 15 นาทีแล้วครับในช่วงครึ่งเวลาหลัง southampton ของ Wayne Rooney กำลังเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมโอ้โหฟอร์มตอนนี้ร้อนจริงๆครับตั้งแต่ได้ Wayne Rooney มาคุมทัพซ้ายเนี่ยเป็นเบนเตเก้นะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทน AU ที่เล่นไม่ออกนะครับคุณผู้ชมแล้วซาฮาอยู่ที่บอลซาฮาต้องย้อนคืนหลังมาก่อนวานอาโฮ ยังไม่ให้ครับให้ไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหสวยด้วยครับเบนเตเก้พยายามจะโยนแต่ว่าก็ติดครับผมจังหวะที่2ให้เข้าไปตรงกลางประตูได้แต่ว่าเบิ้ลบอลกันตรงนี้อยู่สักพักหนึ่งแล้วเปิดเข้าไปตรงกลางได้ยิงจังหวะที่ชนเสาไปอีกโอ้โหบัสเวยี่ครับอุ้ยทีมมันจะตกชั้นจริงๆนะครับทำอะไรก็ดูขัดหูขัดตาไปหมดเลยครับตอนนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับนาทีที่ 83 เข้าไปแล้วเอาวิลฟิตซาฮาออกนะครับเล่นไม่ออกเหมือนกันนะส่งคอร์เนอร์วิกแคมลงมาแทนนะครับมาดูกันสิว่าการแก้เกมในครั้งนี้จะทำให้พวกเขามีหวังที่จะแบ่งแต้มหรือว่าคว้า3แต้มได้หรือเปล่ามาดูที่ซาลิซูครับเนี่ยเป็นกองหลังที่เล่นบอลได้ติดเท้าดีนะครับซาลิซูติดเท้าจนทำให้เขาเนี่ยยิงประตูเราได้ไง <laughs> โอ้ติดเท้าแบบนี้ก็ไม่น่าติดเหมือนกันครับอาเดโอเย่ครับโอ้โหจอมแอสซิสต์ครับผมอาร์มสตรองยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูครับแม่อาเดโอเย่เกือบได้แอสซิสต์ที่2ของเขาในเกมนี้ครับผู้รักษาประตูของคริสตัลพาเลซก็หวดทิ้งบอลยาวขึ้นมาโอ้ยยิ่งรีบเล่นยิ่งเสียบอลง่ายๆเลยครับเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซในเกมนี้ทำอะไรก็ดูแย่ไปหมดเลยครับหลังจากที่โดน VAR ทำพิษเข้าไปโรมิอูออกขวามาเอาละครับวอลเกอร์ปีเตอร์ให้เข้าไปตรงกลางที่โรมิอูเหมือนจะไม่เอาเลยนะครับนักเตะของคริสตัลพาเลซแล้วจังหวะนี้แดนนี่อิงลุ้นแฮตทริกเรียบร้อยครับผมเป็นแฮตทริก แรกของ southampton นะครับผมโดยชายผู้นี้ครับแดนนี่อิงส์หลังจากที่เปลี่ยนให้มาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนตำแหน่ง false nine แล้วเนี่ยดีวันดีคืนครับมาดูภาพช้าตรงนี้นิดนึงก็โอ้โหกองหลังของเจ้าถิ่นเหมือนจะไม่เอาอะไรแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากที่โดน VAR ทำพิษเข้าไปนะครับผมแล้วก็มาดูความยอดเยี่ยมของแดนนี่อิงส์ครับโอ้โห ยิงคมจัดๆเลยครับลูกนี้สำหรับอิงส์ก็เป็นแฮตทริกสวยๆครับผมเกมนี้เราเหนือกว่านะครับด้วยคุณภาพของทีมด้วยใจของนักเตะแล้วก็ความเป็นใจของ VAR ด้วยนะครับผมเกมนี้ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นได้รับผลประโยชน์ไปเลยครับก็เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับคุณผู้ชม ทดเจ็บเนี่ยแค่3นาทีนะครับโอ้โหเจ้าถิ่นไม่น่าจะทำอะไรเพิ่มได้แล้วครับตรงนี้มีแต่จะยิงประตูตีไข่แตกแต่ว่าผู้ตัดสินก็ไม่ให้โอกาสเลยครับ3-0พ่ายแพ้คาบ้านต่อ southampton แล้วก็เดนนี่อิงส์เป็นคนแรกของโอ้โหโอกาสยิง3ครั้งเข้ากรอบ3ครั้งแล้วก็เป็นประตู3ครั้งครับเดนนี่อิงส์โอ้โหคมจัดจริงๆครับ 100% เต็มในเกมนี้ ตั้งแต่ที่ Wayne Rooney ได้ตัดสินใจเข้าประคุมทัพ southampton เนี่ยยังไม่มีเกมไหนที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดเหมือนเกมนี้เลยนะครับผมด้วยความยอดเยี่ยมของแดนนี่อิงส์เขากดแฮตทริกเป็นแฮตทริกแรกของ southampton หลังจากที่ Wayne Rooney มาคุมทัพด้วยนะครับผมโอ้โหเขานี่พร้อมแล้วนะครับผมที่จะมาล่ารางวัลส่วนตัวอย่างดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกองหน้าทีมอื่นระวังตัวเอาไว้เลยครับผม ความยอดเยี่ยมของ Wayne Rooney ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นครับคุณผู้ชมตอนนี้ Wayne Rooney ได้พา southampton เนี่ยคว้าชัยชนะ6เกมรวดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกได้คำเดียวเลยว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างร้อนแรงมากๆเลยครับในช่วงเปิดฤดูกาลแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมได้ดู EP ที่แล้วก็คงจะช็อกไม่ต่างกับผมนะครับที่นักเตะอายุ 30 บวกอย่างไรอันเบอร์ตราดเนี่ยเนื้อหอมไปเตะตาทางฝั่งของเอเวอร์ตันและก็เซบีย่านะครับเปิดศึกแย่งชิงนักเตะคนนี้กันและผมก็ได้ปล่อยนักเตะคนนี้ให้กับทั้ง2ทีมนะครับทีมไหนเร็วทีมนั้นได้นะครับและทีมที่ได้ตัวไรอันเบอร์ตราดไปครอบครองได้ก็คือเอเวอร์ตันแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับคุณผู้ชมด้วยราคา9ล้านปอนด์สเตอร์ลิงครับเราก็ได้เงินงบประมาณจากบอร์ดบริหารมา 6.5 ล้านปอนด์เอาไปใช้ในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวได้อย่างเพลิดเพลินแน่นอนครับ นาธานเรดมอนด์นักเตะคนสำคัญของ southampton นะครับผมก็ได้มาขอโอกาสที่จะลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 8 ที่เราจะต้องเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมใจอ่อนทุกทีเลยเวลานักเตะมันมาขอลงสนามแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วปีกซ้ายของเราในวันนี้จะเป็นนาธานเรดมอนด์นะครับ EP ที่แล้วผมให้โอกาสอาร์มสตรองเขาทำได้ดีนะครับและผมเชื่อว่าถ้าผมให้โอกาสนาธานเรดมอนด์ใน EP นี้เขาก็จะทำผลงานได้ดีเช่นกันครับ ศึกที่ 8 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ southampton อันดับที่ 3 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษณปัจจุบันนี้นะครับผมจะต้องเปิดสนามเซนต์แมรี่สเตเดียมต้อนรับทีมอันดับที่ 12 ของตารางคะแนนอย่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับคุณผู้ชม southampton ของเราอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเจเนโฟออกนะครับผมแล้วก็ส่งนาธานเลดมอนลงมายืนตัวจริงเป็นปีกซ้ายลองดูนะครับเขาขอโอกาสทั้งทีเราจะไม่ให้ได้อย่างไรครับผมส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับคุณผู้ชมกองหน้า 3 ตัวเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าพร้อมจริงๆครับอีโวบี้คาเวิร์ดเลวินและโลดิเกวสนะครับผมนักเตะของเขาค่อนข้างที่จะดีกว่าเราเยอะนะผู้รักษาประตูก็เป็นพิกฟอร์ดนะครับผมกองหลังเซนเตอร์แบ็กเป็นมีน่ากับคีนนะครับโอ้โหเกมนี้จะบุกยังไงดีกว่ายังไงเราก็ต้องทำให้ได้ในบ้านของเราเองแบบนี้พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าเรายังอยากรักษาเอาไว้ 3 แต้มเท่านั้นไปชมเกมที่เซนต์แมรี่สเตเดียมกันเลยครับ สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกมการแข่งขันอันดุเดือดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่าง southampton เจ้าถิ่นนะครับผมจะต้องเปิดบ้านประทะเดือดกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับในเกมที่แล้วกองหลังของเราเนี่ยโอ้โหตัวนี้นี่บอกได้คำเดียวเลยว่าตัวเสียจุดโทษเลยนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยเสียไปถึง 2 จุดโทษแต่นี่เลยครับแดนนี่อิงส์ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในตอนนี้เกมที่แล้วกดแฮตทริกไปเกมนี้มาดูกันสิว่าจะฟอร์มร้อนแรงเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่ามาชมเกมที่เซนต์แมรี่สเตเดียมกันครับ บอลอยู่ที่อารันครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยพยายามจะทำเกมบุกขึ้นมาแบบต่อเนื่องเลยนะครับตรงนี้ไม่ให้เราได้พักหายใจฮาเมดโรดิเกวสแทงขึ้นมาคาเวิร์ดเลวินไม่ยิงในจังหวะแรกแล้วจังหวะ2โดนบังทางไปก่อนครับคาเวิร์ดเลวินเอาละครับโดนเบียดออกไปนอกกรอบเลยครับโอ้เวสเตอร์การ์ดครับทำได้ดีครับในจังหวะนี้นึกว่าจะไปเตะเขาเสียจุดโทษอีกครับแต่ว่ายังใจเย็นพอครับเวสเตอร์การ์ดเอาเลยครับบอลที่เลมีนาแทงทะลุกันไปแดนนี่อิงส์ครับใช้ความเร็วอีกแล้วครับแดนนี่อิงส์ยิงด้วยขวาโอ้โหพิกฟอร์ดก็ปัดทิ้งออกไปแหมไม่เหมือนเกมที่แล้วนะครับที่ผู้รักษาประตูเนี่ยปล่อยเข้านะลูกแบบนี้แต่ว่ามันเป็นพิกฟอร์ดก็จะยากนิดนึงเลยครับ บอลที่อีโวบี้ครับโยนยาวขึ้นไปคาเวิร์ดเลวินเอาบอลลงสวยครับแล้วให้เข้าไปตรงกลางที่ฮาเมดโรดิเกวสแทงขึ้นมาคาเวิร์ดเลวินได้ลองยิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูเรานี่หมดสิทธิ์รับจริงๆครับโดนคาเวิร์ดเลวินกดหนักเข้าไปลูกนี้โอ้โห น้ำหนักนี่มันได้จริงๆนะครับต้องมาดูครับว่าทิศทางเนี่ยมันห่างมือผู้รักษาประตูหรือเปล่าต้องชมเลยครับการทำเกมของฮาเมดโรดิเกวสครับเห็นเพื่อนวิ่งแล้วก็โอ้โหจ่ายไปที่ช่องเลยคาเวิร์ดเลวินวิ่งมาที่พื้นที่ว่างแตะขวายิงขวานะครับลูกนี้ยัดเสาแรกเข้าไปนะครับมุมแคบโคตรๆครับตรงนั้นแต่ว่ายิงได้ครับคาเวิร์ดเลวินเรียบร้อยครับโดนนำก่อนที่เซนต์แมรี่สเตเดียมเลยครับผมสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีนะครับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินครับประตูที่ 3 ของเขาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1-0 ของท็อฟฟี่สีน้ำเงิน โรเมอูแทงทะลุขึ้นไปจังหวะนี้เจมส์วอร์ดพราวครับออกซ้ายไปสวยที่นาธานเรดมอนใช้ความเร็วกระชากขึ้นมาครับนาธานเรดมอนแต่ไปไม่ได้ครับต้องให้เข้าไปตรงกลางแล้วจังหวะนี้อิงส์ดึงบอลคืนมาแล้วส้มหล่นลงมาแดนนี่อิงส์ยิงชนเสาเข้าไปเลยครับโอ้โหสุดยอดครับแดนนี่อิงส์ใน EP นี้พระเอกดีๆนี่เองครับโอ้โหยิงดีมากครับแดนนี่อิงส์ลูกนี้ต้องวิ่งมาดีใจกับกองเชียร์เลยครับโอ้โหเป็นลูกตีเสมอที่ต้องบอกว่าสวยสดงดงามครับมีโชคเข้ามาช่วยนิดๆด้วยนะครับนี่แหละครับกองหลังไปเตะอัดกันเองแล้วบอลกระดอนมาเข้าทางของแดนนี่อิงส์ครับแล้วด้วยสัญชาตญาณของกองหน้านะครับไม่ใช้โอกาสเปลืองครับแดนนี่อิงส์ยิงยัดเสาไกลแล้วก็ไปชนเสาเข้าแบบนี้ผู้รักษาประตูอย่างพิกฟอร์ดก็พิกฟอร์ดนะครับหมดสิทธิ์รับจริงๆเวมรูนี่เนี่ยได้ลุกขึ้นมาจากที่นั่งบ้างแล้วนะครับผมตีเสมอได้สำเร็จ7ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของแดนนี่อิงส์ครับ เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ เสียจุดโทษโดยโวกินครับ โวกินทำอะไรผิดครับคุณผู้ชมผมยังงงอยู่เลยเมื่อกี้ผมเอาภาพมาให้ดูไม่ทันเลยครับมันเร็วมากแล้ว เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครับ พ่อมึงครับฮาเมสโรดริเกซเตะหลังโวกินส์แล้วโวกินเสียจุดโทษ โอ้โห what the fuck มันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ครับผู้ตัดสินมึงทำอะไรลงไปครับฮาเมสแม่งยิงขวาแน่นอนครับไปแล้วเอ้ายิงออกสมน้ำหน้าครับลูกนี้โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาเตะข้างหลังนักเตะเราแล้วก็ได้จุดโทษนะครับมึงบ้าไปแล้วครับลูกนี้แต่ว่ายังดีที่ยิงโง่ครับ เลยครับกำลังจะเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรกนะครับวอร์ดพราวอยู่ที่บอลให้เข้าไปที่โรเมอูอะไรครับแทงขึ้นมาสวยแล้วจังหวะนี้เลมีน่าครับออกขวาสุดมาได้ แวกเนอร์ครับอยู่ที่บอลแล้วแทงเข้าไปที่รุ่นพี่จังหวะนี้แล้วตรงนั้นมีครับผมแทงทะลุขึ้นมาแดนนี่อิงส์หมุนวนเข้ามาแล้วยิงด้วยขวาจังหวะนี้โอ้แดนนี่อิงส์ครับพลาดได้ไงครับลูกนี้น่าจะเป็นประตูที่2ของเจ้าตัวแต่ว่ายิงผิดเหลี่ยมออกไปครับโอ้โหมันไม่ยอมปั่นเลยครับมันไปนู่นเลยครับบอลโอ้โหติดเต็มแรงก็ออกไปเต็มแรงเหมือนกันครับหมดสิทธิ์รุ้นกับลูกนี้ นะครับในครึ่งแรกเนี่ยทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีนะครับยังเสมอกันอยู่ที่1-1ครับคุณผู้ชมโอ้โหคาเบิร์ตเลวินครับทุ่มเทจริงตีลังกาเตะไปลูกนี้แล้วขวาสุดนะไปเป็นทางฝั่งของโคลแมนนะครับจังหวะนี้จะเปิดได้ไหมโดนบางทางอยู่ยังเปิดได้โอ้โหเวสเตอร์การ์ดมันชอบกางแขนจริงๆนะคุณผู้ชมเสียฟรีคิกอีกแล้วครับจากจังหวะแฮนด์บอลของเวสเตอร์การ์ดครับเพิ่งจะกางแขนไปไหนนักหนาวเนี่ยครับอาเมโรดิเกสจะเปิดหยอดเข้ามาลุ้นด้านในแต่ว่าซาลิซูครับโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับซาลิซูวอดพร้าวหวดทิ้งออกไปเลยหมดเวลาครึ่งแรกครับเสมอกัน1-1แบบอึดอัดหงุดหงิดครับเกมนี้ แดนนี่อิงส์ยังมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีกนะครับผมจะเก็บเอาไว้ก่อนในช่วงครึ่งหลังเลดมอนเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นเจเนโปลงไปแทนแล้วกันนะครับตรงกลางอย่างเลมิน่าเนี่ยจริงๆผมอยากเอาอาเดโอเย่ไปเล่นแบบว่าถาวรเลยนะครับเป็น11ตัวจริงไปเลยเพราะอาเดโอเย่เนี่ยมันทำเกมได้ดีกว่าเลมิน่าเห็นได้ชัดนะครึ่งหลังก็จะประมาณนี้ครับยังไม่เปลี่ยนตัวที่3นะเพราะว่าเก็บไว้ก่อนเผื่อนักเตะเจ็บนะครับผมไปลุยกันต่อเลยครับคุณผู้ชมเสมอ 1-1 แบบหงุดหงิดครับครึ่งแรก บอลอยู่ตรงกลางที่ เดวิสแล้วจังหวะนี้อุ้ยฮาเมสโรดริเกสให้เข้าไปด้านในแล้วยิงเน้นๆแบบนี้ครับแอนเดรโกเมสครับคุณผู้ชมโอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆครับฮาเมสโรดริเกสแทงช่องขึ้นมาให้เพื่อนสวยมากนะครับผมแต่ว่าก็ต้องชมคนก่อนหน้านะครับน่าจะเป็นเดวิสนะครับผมที่แทงขึ้นมาให้ฮาเมสโรดริเกสวิ่งนะครับนี่เลยครับเป็นเดวิสจริงๆด้วยครับนี่แล้วทำลายขึ้นมาสวยมากโอ้โหไม่จับเลยครับผมทางฝั่งของฮาเมสจังหวะที่ตบเข้ามาให้เพื่อนแล้วอันเดรโกเมสก็ไม่จับเหมือนกันครับจ่อๆแบบนี้ก็ขอแค่มันเข้ากรอบพอแล้วครับอันเดรโกเมสยิงประตูขึ้นนำให้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินได้สำเร็จนาทีที่53ครับผม2-1คีนครับผมเล่นน่าเกลียดแบบนี้ก็เหลืองเป็นอย่างต่ำเลยครับยังโชคดีที่ผู้ตัดสินให้แค่เหลืองนะครับไม่ให้แดงในช็อตนี้ลูกตั้งเตะมาที่ซาลิซูโอซาลิซูขึ้นมาสูงมากนะครับแล้วจังหวะนี้สวยมากแดนนี่อิงส์โอ้โหพลาดประตูตีเสมอครับโอ้พิกฟอร์ดมันจะเซฟไปไหนครับลูกนี้แม่บังทางปิดมุมได้ดีมากเลยก็ไม่ได้ประตูตีเสมอสำหรับเจ้าถิ่น southampton บอลอยู่ที่ฮาเมสโรดริเกสครับโอ้โหดูความอัจฉริยะของเขาครับยกบอลมาได้สวยมากแล้วเปิดเข้าไปด้านในคาเวิร์ดเลวินครับมงจอๆแบบนี้หมดสิทธิ์รับครับผมหมดสิทธิ์รับครับผู้รักษาประตูกองหลังประกบตัวไม่ดีทำให้คาเวิร์ดเลวินเนี่ยมีพื้นที่แทรกตัวขึ้นมาโหม่งดีครับโอ้เป็นซาลีซูนะครับเหลือเชื่อนะปกติซาลีซูเนี่ยมันจะป้องกันลูกกลางอากาศได้ดีมากนะครับแต่ว่าลูกนี้มันเป็นคาเวิร์ดเลวินนะครับโอ้โหดูจังหวะยึกหลอกของคาเวิร์ดเลวินครับ2คนอยู่ตรงนั้นเอาคาเวิร์ดเลวินคนเดียวไม่อยู่ในลูกกลางอากาศแบบนี้ครับโอ้โดมินิกคาเวิร์ดเลวิน4ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแย่เลยครับ southampton ของเรา นาทีที่ 65 เข้าไปแล้วครับยังหาประตูตีตื้นไม่ได้ครับแล้วฮาเมสโรดริเกสขึ้นมาอีกแล้วทางกาบขวาครับผมฮาเมสนี่มันเล่นบอลอัจฉริยะจริงๆนะฮาเมสปั่นเข้าไปแล้วเปิดเข้าไปโอ้โหดูฮาเมสเปิดครับ เข้าเท้าอาลันเลยครับลูกนี้อุ้ยมันแต่ละลูกที่เราโดนนี่สุดจริงๆครับสุดวิสัยที่จะกันได้จริงๆอ่ะทุกลูกบอลมันเริ่มมาจากฮาเมสโรดริเกสหมดเลยครับคุณผู้ชมแล้วมาดูจังหวะนี้ครับเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะดูจังหวะที่ฮาเมสครับโอ้โหเหมือนแปรบอลเข้ามาให้เพื่อนอ่ะที่จุดนัดพบนี่ครับแล้วกองหลังของเรายืนห่างเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมแล้วดูบอลจากฮาเมสโรดริเกสโคตรคุณภาพครับตกใส่เท้าของอารันชนิดที่ว่าสกิดโดนบอลยังไงก็เข้าครับลูกนี้โอ้โห4-1คาบ้านพังยับครับ southampton ของเรา เข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมเลยครับตอนนี้บอลของฮาเมสโรดริเกสอีกแล้วโอ้โหแล้วดูมันแทงขึ้นมาลูกนี้ครับสุดยอดครับฮาเมสโรดริเกสเกมนี้จะโอ้โหเกือบเข้าอีกครับถ้าได้ประตูนี้เป็นประตูที่ 5 นี่ก็คือโอ้โหแพ้เพราะฮาเมสจริงๆเลยนะครับเกมนี้ เอาละครับเข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายของครึ่งหลังครับคุณผู้ชมโอ้โหเกมนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าแพ้เพราะฮาเมสโรดริเกสจริงๆบอลออกจากเท้าเขาทุกลูกเนี่ยมีคุณภาพหมดนะครับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โหกลายเป็นว่า ยิ่งเล่นยิ่งแย่เลยครับ southampton ของพวกเราทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไปเข้าทางของเอเวอร์ตันหมดแล้วครับผม และก็เปลี่ยนตัวคาเวิร์ตเลวินออกไปพักแล้วด้วยนะครับอีลิสซิมลงมาแทนนะครับผมมาดูกันสิว่าจะยิงประตูที่ 5 ได้เปล่าสำหรับเอเวอร์ตันหรือว่าจะโดนเรายิงประตูตีตื้นขึ้นไปอีกสักหนึ่งลูกก็ยังดีมาเอาเราพยายามจะเล่นขึ้นมาที่วอร์ดพราวครับซ้ายสุดมีเจเดโป ลากขึ้นมาแล้วปาดหลังมาสวยครับจังหวะนี้วอร์ดพราวกัปตันทีมลากเข้ามาด้านในแล้ววอร์ดพราวได้โอกาสปั่นเน้นๆแต่ว่าพิกฟอร์ดกูยอมครับโอ้โหผู้รักษาประตูก็เหนียวกองหน้าก็คมมันอะไรกันครับนี่เอเวอร์ตันมาดูจังหวะที่วอร์ดพราวบรรจงปั่นแล้วดูพิกฟอร์ดมันมาทันครับลูกแบบนี้ปกติผู้รักษาประตูทั่วไปมันมาไม่ทันนะครับแต่ว่าเป็นไอพิกฟอร์ดนี่แหละตัวสำคัญเลย corner ของวอร์ดพราวเปิดเข้ามาลุ้นเอาสักประตูหน่อยสิโอ้ก็ยังไม่ได้ครับโดนมงสกัดทิ้งออกไปวอร์ดพราวให้เข้าไปตรงกลาง แวกเนอร์ครับผมนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลก็ยิงไปติดอีกอ๋อเกมนี้มันเข้าทางเอเวอร์ตันซะหมดเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอเดโอเย่ครับต้องคืนไปที่วอร์ดพราวก็หมดเวลาคุณผู้ชมแพ้คาบ้าน1-4ต่อท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับผมโอ้โหทีมอื่นเนี่ยเบรกเราไม่ได้กลับกลายเป็นท็อฟฟี่เนี่ยมาเบรกเราซะอย่างนั้นนะครับผมฟอร์มกำลังแรงเลยครับขวัญกระเจิงเลยครับนักเตะของเรา เอาละครับผมหลังจากที่ทุกทีมลงเล่นกันไปแล้ว 8 เกมเท่ากันหมดนะครับเราจะมาสรุปตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม อันดับที่1ลิเวอร์พูลนะครับอันดับที่2เชลซีอันดับที่3เลสเตอร์ซิตี้อันดับที่4แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่5ท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับที่6 southampton นะครับหลังจากที่เราพ่ายแพ้คาบ้านยับต่อเอเวอร์ตันไปเนี่ยอันดับตารางคะแนนของเรานี่แทบสะดุ้งเลยครับผมอันดับที่3อยู่ดีๆมาโผล่อันดับที่6ซะอย่างนั้นนะครับด้วยความที่คะแนนมันไม่ห่างกันมากนะครับใครอยากจะอยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องพัฒนาทีมตัวเองให้พร้อมที่จะแข่งกับทุกทีมนะครับคุณผู้ชมถ้าเรายังสะดุดทีละเกมอยู่แบบนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลดีกับเราอย่างแน่นอนในซีซั่นหน้านะครับอันดับที่7อาร์เซนอลอันดับที่8แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับไปดูโซนตกชั้นนิดนึงอันดับ18 19 20น่าเป็นห่วงมากๆนะครับเบอร์ลี่ลีดยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซคุณผู้ชมโอ้โหโดยเฉพาะคริสตัลพาเลซนี่มี0แต้มจาก8เกมนี่หนักเอาการนะครับเบอร์ลี่กับลีดเนี่ยยังดีที่พวกเขามี3แต้มนะครับผมจากการลงเล่น8เกมอุ้ยอันตรายครับอันตรายจริงๆโซนนี้ ดาวซันโวสูงสุดปีนี้มันแน่นอนครับผมแดนนี่อิงส์กับทิโมแวร์เนอร์ครับแข่งขันกันอยู่ยิงคนละ7ประตูเท่ากันเลยนะครับจากการลงเล่น8เกมเหมือนกันทั้งคู่ด้วยโอ้โห มันอย่างแน่นอนสูสีอย่างแน่นอนครับซีซั่นนี้จ่ายให้เพื่อนยิงสูงสุดณปัจจุบันนี้โอ้โหมันเยอะเหลือเกินนะครับผม3แอสซิสต์เนี่ยมีด้วยกันถึง11คนนะครับเราจะไปดูทีมเราอย่างเดียวแล้วกันเนาะอันดับที่6เนี่ยที่เห็นเป็นวอร์ดพราวนะครับผมแล้วก็อันดับที่10เป็นเจเนโป้นะครับผมคนละ3แอสซิสต์ไปสำหรับทีมเราเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ก็มันอีกแล้วครับผมเอเดอร์สันของแมนเชสเตอร์ซิตี้และแองกัสกันของเราเก็บไปคนละ4คลีนชีทจากการลงเซฟ8เกมเท่ากันทั้งคู่ครับโอ้โหมันแน่ครับปีนี้ นักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ไม่ต้องไปพูดถึงทีมของเราเลยครับคุณผู้ชมไม่ติดเลยสักคนเดียวนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีติดกันมาละงมกลมเกลียวเลยนะครับผมแต่ว่าทีมเราไม่มีโผล่หน้ามาแม้แต่คนเดียวครับ และเราก็ได้รายชื่อ 4 นักเตะที่จะเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน September มาแล้วนะครับคุณผู้ชม คนแรกเนี่ยเป็นนักเตะจาก southampton ของพวกเราเองอย่างโลเมอูนะครับกองกลางตัวรับคนที่ 2 จากท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างเดเล่อัลลี่นะครับและคนที่ 3 แดนนี่อิงส์จาก southampton นะครับผมคนสุดท้ายซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลครับคุณผู้ชม EP หน้าได้รู้กันแน่นอนว่าใครจะได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน September ครับภาพนี้คงจะติดตาเราไปอีกนานแสนนานเลยครับคุณผู้ชมลูกทีมของ Wayne Rooney แพ้ยับคาบ้านต่อเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์4-1ครับคุณผู้ชมหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะครับผมคอนเทนต์จากช่องเรานะถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับผมสนับสนุนกันได้ง่ายๆเลยจากการกดสมัครสมาชิกนะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมเท่านี้คุณก็จะเป็นผู้สนับสนุนหลักของช่อง Panda JR อย่างเป็นทางการเลยครับผมถ้าอยากจะให้กำลังใจกันทำได้ง่ายๆครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเวมรูนี่ southampton ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับอ้ออย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าเอาตัวเองไปติดโรคติดภัยมาเนอะเป็นห่วงครับผม